ในเงามืดของป่าเมืองกาญ อาณาจักรธรรมชาติที่เก่าแก่และลึกลับ ซ่อนเร้นอำนาจที่มนุษย์มิอาจหยั่งถึง ที่นี่ เสือดำ ราชันผู้เงียบงันของป่าใหญ่ เดินย่างก้าวอย่างสง่างาม แต่ทว่า ความโลภของมนุษย์ไม่เคยหยุดนิ่ง กลุ่มนายทุนจากเมืองใหญ่ ก้าวเข้าสู่ดินแดนต้องห้าม พวกเขาเข้ามาพร้อมกับปืนไรเฟิลราคาแพง และความทะนงตน หวังจะล่าถลกหนังของสัตว์ป่าสงวน เพื่ออวดความยิ่งใหญ่ แต่ว่าป่าไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ล่าเหยื่อเท่านั้น แต่มันเฝ้ามอง และจดจำทุกการกระทำ ค่ำคืนแห่งการล่า ที่เริ่มต้นด้วยเสียงหัวเราะ และจบลงด้วยเสียงกรีดร้อง และรุ่งเช้ามาถึง พวกเขาต้องเผชิญกับผลกรรมที่ไม่อาจหลีกหนี ก่อนจะไปชมคลิป ฝากทุกท่านกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา เงาไพรด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ กลางเมืองหลวงที่สว่างไสวไปด้วยแสงไฟจากตึกสูงระฟ้า ภายในร้านอาหารหรูระดับห้าดาว เสียงหัวเราะและเสียงแก้วไวน์กระทบกันดังก้องในห้องส่วนตัวของกลุ่มชายผู้ทรงอิทธิพล ธวัชชัย นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง เป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงสังสรรค์ในคืนนี้ เขานั่งอยู่กับเกรียงไกร เจ้าของธุรกิจพลังงานสีเทา สุเมธ นักการเมืองผู้เชี่ยวชาญการฟอกเงิน อิทธิพล เจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมหนัก และภัคธร นักการเมืองที่มีเส้นสายโยงใหญ่ไปทั่วระบบของราชการ ฉันได้ข่าวมาว่าป่าเมืองกาญยังมีเสือดำอยู่ พวกมันตัวใหญ่ หนังดำสนิท น่าจะเป็นของหายากเลยทีเดียว ธวัชชัยพูดขึ้นขณะรินไวน์ใส่แก้วของตัวเอง เสือดำอย่างนั้นเหรอ เห็นเขาว่าหนังของมันสวยมาก เกรียงไกรพูดพลางจุดซิก้าขึ้นมาสูบ ไม่ใช่แค่สวย มันเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ถ้าใครมีหนังเสือดำประดับบ้านแล้วแล้วก็ คนอื่นก็ต้องเกรงใจ สุเมธเสริมขึ้น ทุกคนมองหน้ากันอย่างรู้ใจ พวกเขาคือกลุ่มชายผู้มั่งคั่ง ที่เชื่อว่าเงินสามารถซื้อได้ทุกอย่าง แม้แต่กฎของธรรมชาติ ถ้าเราไปล่ามันมาได้ รับรองว่าเป็นเรื่องใหญ่แน่ แต่เราต้องระวังพวกเจ้าหน้าที่อุทยานให้ดี ภัคธรเตือน แต่ไม่มีใครกังวล เงินซื้อได้ทุกอย่าง อิทธิพลพูดเรียบๆพร้อมกับยิ้มเหี้ยม แผนถูกวางไว้ พวกเขาเดินทางไปที่ป่าเมืองกาญทันที จ้างไกด์เถื่อนที่เชี่ยวชาญเส้นทางป่า และเส้นสายของภัคธรช่วยปิดบัง เส้นทางล่าสัตว์ พวกเขาตื่นเต้นกับภารกิจนี้ ราวกับเป็นเกมล่าสัตว์ธรรมดาธรรมดา สองวันต่อมา คาราวานรถหรูสีดำหลายคัน แล่นออกจากเมืองใหญ่ มุ่งหน้าสู่ชายแดนของป่าเมืองกาญ พวกเขาสวมเสื้อผ้าราคาแพง แต่ถูกปรับแต่งให้เหมาะสมกับการเดินป่า พร้อมด้วยปืนล่าสัตว์รุ่นล่าสุดที่สามารถซูมเป้าได้จากระยะไกล ที่จุดนัดพบ พวกเขาได้พบกับสมิง ไกด์เถื่อนที่ถูกจ้างมา เขาเป็นชายร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำก้านแดด ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ พวกคุณแน่ใจนะว่าต้องการล่าสัตว์ป่าสงวน ถ้าโดนจับขึ้นมา มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยทีเดียว เงินก้อนนี้ช่วยให้ปากนายเงียบได้ไหม สมิง ธวัชชัยโยนถุงเงินปึกใหญ่ให้สมิงรับอย่างไม่ลังเล ถ้างั้น เราออกเดินทางกันเถอะ พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าเมืองกาญ อากาศเริ่มเย็นลง แสงแดดส่องผ่านต้นไม้สูงใหญ่ เสียงสัตว์ป่าดังขึ้นเป็นระยะระยะ บรรยากาศช่างแตกต่างจากเมืองใหญ่ยิ่งนัก ระหว่างทาง สมิงเล่าเรื่องของป่าให้พวกเขาฟัง พรานเฒ่าคนแก่เล่าว่า ป่าเมืองกาญมีคำสาป ใครที่เข้ามาล่าสัตว์โดยไม่เคารพกฎของธรรมชาติ มักจะไม่รอดกลับไป ไร้สาระน่า เกรียงไกรหัวเราะ ฉันเชื่อในเงิน ไม่ใช่เรื่องผีสาง สมิงยิ้มบางๆ ก่อนจะนำทางพวกเขาต่อไป ค่ำคืนแรก พวกเขาตั้งแคมป์ริมห้วย จุดไฟนั่งล้อมวงกัน ขวดวิสกี้ราคาแพงถูกเปิดออก แม้จะอยู่กลางป่าทึบ แต่พวกเขายังคงใช้ชีวิตอย่างกับคนในเมือง คืนนี้เราจะพักผ่อนก่อน พรุ่งนี้เราจะเริ่มล่ากัน ธวัชชัยกล่าวขึ้น ระหว่างที่พวกเขานั่งดื่มกินกันอยู่นั้น เสียงหอนของหมาป่าก็ดังขึ้นมาจากที่ไกลๆ เสียงนกป่าร้องเป็นระยะระยะ แต่แล้วเสียงหนึ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็ดังขึ้น เสียงคำรามเบาๆ ดังมาจากความมืด ทุกคนหันไปมอง เห็นเพียงดวงตาสีเหลืองคู่หนึ่ง สะท้อนแสงไฟอยู่ในพุ่มไม้ อะไรวะ เสือหรือเปล่า สุเมธถามเสียงสั่น ไม่แน่ อาจจะเป็นเสือดำตัวที่พวกเรากำลังตามหาอยู่ก็เป็นได้ สมิงตอบเบาๆ เกรียงไกรรีบหยิบปืนขึ้นมาเล็งไปที่พุ่มไม้ทันที แต่ธวัชชัยยกมือห้ามปรามไว้ อย่าเพิ่งยิง พรุ่งนี้เช้าเราจะล่ามัน มันไม่หนีไปไหนรอดหรอก ดวงตานั้นค่อยๆหายไปกับความมืด ทิ้งไว้เพียงความเงียบที่ชวนให้ขนหัวลุก คืนแรกผ่านไป แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า นั่นคือสัญญาณเตือนบางอย่าง จากป่าเมืองกาญ ที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล เช้าตรู่ของวันใหม่ เสียงนกกากูร้องก้องไพร สายหมอกจางๆลอยคลอเคลียไปกับยอดไม้สูง กลุ่มนักล่าตื่นขึ้นมาในแคมป์กลางป่า หลังจากคืนแรกที่พวกเขาได้ยินเสียงลึกลับจากพุ่มไม้ ธวัชชัยเดินออกจากเต็นท์ สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอด ก่อนที่จะหันไปพูดกับพรรคพวก วันนี้เราจะเริ่มล่ากันอย่างจริงจัง ขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม สมิงไกด์เถื่อนที่พวกเขาจ้างมา ได้ออกสำรวจตั้งแต่เช้ามืด เขากลับมาพร้อมร่องรอยเท้าของสัตว์ใหญ่ที่ยังสดใหม่อยู่ มันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ เมื่อคืนมันคงเข้ามาดูลาดเลา ธวัชชัยยิ้มอย่างพอใจ เขาเดินไปหยิบปืนไรเฟิลราคาแพงของตัวเองขึ้นมาตรวจสอบลำกล้องอย่างระมัดระวัง คืนนี้หนังของมันจะต้องไปอยู่บนกำแพงบ้านของฉัน คณะล่าสัตว์เดินเข้าไปในป่า แต่ละคนสวมชุดล่าสัตว์อย่างดี พร้อมกับอาวุธครบมือ พวกเขาเดินอย่างเงียบเชียบ แสงแดดลอดผ่านใบไม้เป็นลำ สร้างบรรยากาศกดดันราวกับป่ากำลังถูกจับตามอง ตรงนี้แหละ สมิงกระซิบขึ้น พร้อมส่งสัญญาณให้ทุกคนหยุด ข้างหน้ามีร่องรอยของซากสัตว์ ที่เพิ่งถูกล่าใหม่ๆ กลิ่นคาวเลือดลอยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ และที่ไกลออกไป พวกเขาเห็นมัน เสือดำตัวขนาดใหญ่กำลังนั่งกินเหยื่อของมันอยู่ ตัวมันใหญ่มาก หนังของมันคงมีราคาแพงน่าดู เกรียงไกรพึมพำ ธวัชชัยยกปืนขึ้นเล็งไปยังเป้าหมายทันที ปรับโฟกัสให้ชัดที่สุด เสือดำยังคงไม่รู้ตัว มันนั่งอย่างสง่างามอยู่กลางป่า ดวงตาของมันเปล่งประกายราวกับรู้ว่ากำลังถูกจ้องมอง เป้าหมายชัดเจน เสียงปืนดังกึกก้องไปทั่วผืนป่า นกฝูงใหญ่บินแตกกระเจิง เสือดำสะดุ้งสุดตัว มันคำรามออกมาเสียงดังลั่น ก่อนที่พยายามจะวิ่งหนี แต่กระสุนปืนของธวัชชัยพุ่งเข้าใส่สีข้างของมัน เลือดสีแดงฉานไหลลงบนพื้นดิน โดนเข้าแล้ว สุเมธร้องออกมาเสียงดังลั่น เสือดำสะบัดตัว ร่างของมันสั่นสะท้าน มันจ้องมองไปยังกลุ่มนักล่าทั้งห้า ดวงตาของมันเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานไปชั่วขณะ ก่อนมันจะพยายามหนีหายเข้าไปในพุ่มไม้ มันกำลังจะหนี ยิงซ้ำไป อิทธิพลตะโกนขึ้น กระสุนอีกสองนัดพุ่งเข้าใส่ร่างของเสือดำ มันล้มลงกับพื้น เสียงหอบหายใจหนักหน่วงดังขึ้นเป็นระยะระยะ ดวงตาของมันยังคงจ้องมองพวกเขา ก่อนจะค่อยๆดับลงอย่างช้าๆ ธวัชชัยเดินเข้าไปใกล้ซากของเสือดำ ใช้ปลายรองเท้าหนังราคาแพง สะกิดที่ร่างที่แน่นิ่งของมัน ก่อนจะหันไปสั่งสมิง จัดการถลกหนังมันซะ ฉันจะเอากลับไปด้วย สมิงลังเลเล็กน้อย ดวงตาเขามองไปรอบๆป่าที่เงียบงันอย่างผิดปกติ สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป ฉันคิดว่าเราควรออกจากที่นี่ก่อน สมิงพูดเสียงเครียด ออกทำไม นายได้เงินไปแล้ว ลงมือซะ ธวัชชัยตะคอก สมิงถอนหายใจ ก่อนจะหยิบมีดออกมา และเริ่มถลกหนังของเสือดำทีละน้อยทีละน้อย เลือดสีแดงเข้มไหลลงบนพื้นดิน แต่ทันใดนั้นเอง ลมก็พัดมาจากไหนไม่รู้ พัดฝุ่นและใบไม้ปลิวว่อน ราวกับป่ากำลังแสดงความโกรธเกรี้ยว เสียงคำรามเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่เสียงของเสือดำที่พวกเขาเพิ่งฆ่ามัน แต่มันดังมาจากรอบทิศทาง เสียงหอบลึกและหนักหน่วง เป็นไปไม่ได้ เสือตัวนั้นมันตายไปแล้วนี่ เกรียงไกรกระซิบ สมิงเงยหน้าขึ้นไปมองรอบๆ รู้สึกถึงสายตานับสิบคู่ที่จ้องมองมา คุณทำผิดมหันต์แล้ว สมิงพูดเสียงเบา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงคำรามใกล้เข้ามา ไม่ใช่แค่เสือตัวเดียว แต่เหมือนเป็นฝูงสัตว์ที่เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ เราโดนล้อมแล้ว สุเมธร้องขึ้น ทุกคนตื่นตระหนก เกรียงไกรกระชับปืนในมือ หวังจะยิงใส่เงามืดที่ค่อยๆเคลื่อนเข้ามา อย่าเพิ่งยิง สมิงเตือน แต่สายไปแล้ว กระสุนถูกยิงออกไป เสียงสะท้อนก้องไปทั่วผืนป่า แต่กลับไม่มีเสียงล้มของสัตว์ใดๆ มีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นรอบตัวพวกเขา มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่เย็นเยียบราวกับมาจากเงามืดของป่า ธวัชชัยรู้สึกได้บางอย่างที่ผิดปกติ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น และแล้วเสียงจากเฮลิคอปเตอร์ก็ดังขึ้นจากท้องฟ้า ทุกคนอย่าขยับ พวกคุณถูกจับแล้วในข้อหาล่าสัตว์ป่าสงวน เสียงตะโกนดังมาจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติที่กระโดดลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ พร้อมกับอาวุธครบมือ พวกเขาถูกล้อมจากทุกทิศทุกทาง ไม่ใช่เพียงฝูงสัตว์ป่า เสียงเฮลิคอปเตอร์ยังคงดังก้องอยู่เหนือยอดไม้ เจ้าหน้าที่อุทยานในเครื่องแบบเต็มยศ พร้อมอาวุธครบมือ ก้าวเข้ามา ล้อมกลุ่มนักล่าผู้มั่งคั่งไว้ ทุกคนอย่าขยับ พวกคุณถูกจับข้อหา ล่าสัตว์ป่าสงวน ใบหน้าของธวัชชัยเปลี่ยนสีจากความมั่นใจเป็นความตื่นตระหนก เกรียงไกรรีบหันไปหาภัคธร นักการเมืองผู้มีเส้นสาย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน จัดการสิวะ ใช้เส้นสายของแกช่วยเราออกไปจากเรื่องนี้ ภัคธรพยายามเก็บอาการตกใจไว้ก่อน จะพูดกับเจ้าหน้าที่ ฟังนะ ผมสามารถคุยกับผู้ใหญ่ในกระทรวง ให้พวกคุณได้ ถ้าเราตกลงกันได้ผมมีข้อเสนอ ข้อเสนอของคุณคืออะไร เจ้าหน้าที่อุทยานถามเสียงเรียบเรามีเงิน เรามีอิทธิพล แค่ปล่อยเราไป คุณก็จะได้ข้อเสนอ ไม่มีข้อเสนออะไรทั้งนั้นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ตะคอก เราได้หลักฐานครบถ้วนทั้งจากกล้องดักสัตว์ป่าทั้งภาพจากโดรน และแม้แต่พยานแวดล้อม นี่คือคดีที่ไม่มีทางต่อรองได้ ทันใดนั้นธวัชชัยพุ่งเข้าไปคว้าปืนของตัวเอง หวังจะยิงเพื่อเปิดทางหนี แต่เสียงปืนของเจ้าหน้าที่ดังขึ้นก่อนธวัชชัยทรุดตัวลงกับพื้น กระสุนเจาะเข้าที่ขา เลือดไหลทะลักออกมา เขากรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด คุณมีสิทธิ์ที่จะอยู่เงียบๆและรอรับการดำเนินคดีตามกฎหมาย เจ้าหน้าที่กล่าวเสียงเข้ม สมาชิกที่เหลือไม่มีทางเลือก นอกจากยอมจำนน พวกเขาถูกใส่กุญแจมือ ถูกพาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ภาพสุดท้ายที่พวกเขาเห็นก่อนจากไปคือ ซากของเสือดำที่พวกเขาฆ่านอนแน่นิ่งอยู่กลางป่า ดวงตาของมันยังคงเบิกโพลง จ้องมองพวกเขาราวกับเป็นคำสาปสุดท้ายข่าวการจับกุมนายทุนกลุ่มใหญ่ ที่ล่าเสือดำกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศ ประชาชนต่างเดือดดาลกับการกระทำของพวกเขา แฮชแท็กติดความยุติธรรมให้เสือดำติดเทรนด์บนโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง คดีถูกนำขึ้นศาลในเวลารวดเร็ว เนื่องจากมีหลักฐานแน่นหนา และกระแสสังคมกดดัน ศาลพิพากษาให้พวกเขามีความผิดตามพระพระราชบัญญัติสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครอง ข้อหาล่าสัตว์ป่าสงวนโดยผิดกฎหมาย มีโทษจำคุกสูงสุด สิบห้า ปี พร้อมค่าปรับมหาศาล ในห้องพิจารณาคดี ธวัชชัยมองไปยังญาติพี่น้องของเขา ที่นั่งฟังคำพิพากษา พ่อแม่และภรรยาของเขามองมาด้วยสายตาผิดหวัง ไม่มีใครช่วยเขาได้อีกต่อไป ภคธรซึ่งเคยเป็นนักการเมืองทรงอิทธิพล ตอนนี้ถูกถอดถอนออกจากตำแหน่ง และถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต เกรียงไกรถูกตัดขาดจากธุรกิจของครอบครัว เพราะไม่มีใครอยากทำงานกับอาชญากร อิทธิพลและสุเมธต้องขายทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อจ่ายค่าปรับ แต่ก็ยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ ศาลตัดสินให้จำคุกทั้งหมดมีความผิดตามฟ้อง ลงโทษจำคุกคนละ สิบห้า ปี โดยไม่รอลงอาญา เสียงค้อนกระแทกโต๊ะดังกึกก้อง ทุกอย่างจบลงที่ตรงนั้น